สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด อ่าฮะ mod นี้บางคนก็เคยเล่นแล้วแหละ อ่า mod นี้ผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผม แต่ก็ติดเหลืองครับ <laughs> ผมก็เลยต้องลบคลิปเพื่อทำคลิปใหม่เพื่อแก้คลิปติดเหลืองนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถโหลด DownLoad ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า อ่า วิธีที่เราจะไปสู้กับคนเหล็กได้ ไอ้คนเหล็กเนี่ยที่มันมาบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด นี้ ก็คือใส่สูตรอมตะไปก่อนครับ เพราะว่าคนเหล็กแม่งใช้ปืนกล <laughs> มีหวังแต่ไม่ใส่สูตรอมตะเดินไปแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ <laughs> ขั้นตอนที่สองก็ผมไม่ได้ลง ผมไม่ได้ลง mod จบภารกิจนะครับ จะฆ่าเมืองต่อละทีนี่ดาวติดแน่เลย ถ้าเกิดไม่ใส่สูตรล็อกดาวน์ก็กดใส่สูตรล็อกดาวน์ไปก่อนครับ อ่า กดเลื่อนไปครับ อ่า เลื่อนไปอีก อ่า นี่ครับ คิว โอ นี้นะ เป็น คิว โอ ล็อกดาวน์นะครับผม โอเค ก็ดาวไม่ขึ้นแล้ว ทีนี้ ทีนี้ก็เสกสูตรอาวุธครับ อ่า เอาอาวุธชุดไหนไปสู้กับมันดี ชุดไหนก็ได้อะยังไงมันก็แพ้เรา เพราะว่าเราอมตะ <laughs> อ่า เราจะไปตบหุ่นกระป๋องครับผม ไม่รู้ว่าหุ่นทีอะไรนะครับผม โอเค เรามาดูสถานที่ก่อน อ่า กดที่จุดสามจุด ไม่ใช่สิ กดที่แผนที่ โอ้ย จากนั้นก็นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า location สีแดงที่ผมกระพริบไว้อะ นั่นแหละ warp ไปตรงนั้นเลย อ่า วิธีที่ไปที่เร็วที่สุดก็ไม่พ้นวิธี warp ครับผม อ่า teleport ไป โอเคครับ มาแล้ว อ้าว อาวุธ อ่า เราเอาปืนกลไปดวลกับมันเลย แล้วก็เดินไปนะครับผม อ่า ก็เป็น mod นี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ คล้ายๆภารกิจ mission หนึ่งเลย อ่า โอเคครับผม ทหารถูกส่งไปครับ แต่ก็ตายเรียบนะครับผม โดยคนเหล็กมหากาฬของเรานั่นเอง แม่งสอยเรียบอะ แล้วต่อไปก็เราไม่ต้องวิ่งไปหามันเลยครับ เดี๋ยวแม่งวิ่งมาหาเรา นะครับ มันวิ่งมาหาเราแล้ว นี่ เรา เราเปิดก่อนได้เปรียบครับ เพราะว่าเรายิงเครื่องบินใส่มัน <laughs> มันก็โดนสะเก็ดระเบิดไป อ้า ดู ดูมันยิงกลใส่เราเลยครับท่านผู้ชม มันก็ล่อมันเลย นี่ครับ ก็มันจะเป็นแตงเอ่ออันนั้นนะครับคำขอบคุณจากเหมือนจะเป็นฝ่ายพวกทหารนะนี่ครับผมเราก็จะได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมค่า ค่าค่า Terminator ตัวหนึ่งนี่ก็จะเป็นประมาณนี้มันเหมือนภารกิจ <laughs> ก็โอเคนะเราใช้ปืนกลแป๊บเดียวมันก็ตาย <laughs> ก็เอาไว้เล่นขำๆกันนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ลง mod นี้กันเลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลย เรามาดูวิธีการลง mod อ่าคนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด กันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอโหลดมาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้งสามแอปนี้ไว้นะครับผมแอป จี ที เอ Img Tool แอป Txd Tool แล้วก็แอป ZArchiver นะครับผม ทั้งสามแอปนี้ก็จะมีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับผมอ่ามันเป็นแอปพื้นฐานเลยนะครับผมสำหรับการลง mod GTA San อ่าแอป จี ที เอ Img Tool แอป Txd Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์ แอปแตกไฟล์นี่ผมจะไม่บังคับนะผมใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็ใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับ ถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้ตามผมก็ได้นะครับโอเค พอโหลดไฟล์มาไฟล์ mod มาเสร็จ เตรียมแอปเสร็จก็เข้าไปที่ เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับผม อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่าเข้ามาเราก็จะเจออ่า mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจากนั้นให้เรากด จิ้มไปที่ mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราก็เลือกคำสั่งที่สองครับ extract here โอเค พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้แฟ้ม mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจากนั้นกดเข้าไปที่แฟ้มนะครับ อ่ากดเข้าไปที่แฟ้มเราก็จะเจออยู่ทั้งหมดสามแฟ้มกับหนึ่งไฟล์รูปนะครับผม มันจะมีแฟ้ม คี โอ กับแฟ้ม location นะครับแล้วก็แฟ้ม skin model แฟ้ม คี โอ ก็จะเป็นไฟล์ คี โอ สองไฟล์นะครับส่วนแฟ้ม location มันก็จะเป็นเอ่อ เป็นแฟ้มบอกตำแหน่งครับว่า area ห้าสิบเอ็ด อยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงประมาณเมืองที่สองนะครับเนี่ย จุดไอคอนสีขาวกับสีแดงทับกันอยู่เนี่ยครับโอเคตามนั้นนะ อ่าส่วนที่สามเป็น skin model เป็น skin คนเหล็กนะครับ ทั้งไฟล์สีไฟล์ ไฟล์ จี เอ สาม เลยอืมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นไฟล์ของเจ้าของ mod นะครับผม เป็นเจ้าของ mod นี้นะครับคือเขาทำ channel อยู่แล้วแหละ อ่ะก็ไปติดตามเขาได้นะครับผม mod เขาก็มีเยอะแยะเลย แต่ที่ผมเอามาสอนนี่ก็เพราะว่าเผื่อบางคนไม่เข้าใจวิธีลงครับเพราะว่า เขาจะรีวิว mod mod ไปเลยนะรีวิว mod ของเขาไปเลยแต่เขาจะไม่สอนลงต่างๆอ่ะโอเคก็ไปติดตามช่องเขาได้นะครับผมโอเคเครดิตผมก็จะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอืม เราเข้าไปที่เอ่อเข้าไปที่แฟ้ม คี โอ นะครับผม อ่าแล้วก็แล้วก็ให้เรากดจุดสามจุดด้านบนนะครับผม กดไปที่จุดสามจุดด้านบน แล้วก็เลือกคำสั่งแรกครับ อ่าจากนั้นเราก็ติ๊กทั้งสอง คี โอ นี้นะครับ จิ้มไปที่ คี โอ นะอ่า พอจิ้มเสร็จแล้วก็ ให้เรากดค้างที่ คี โอ คี โอ แรกครับผม กดค้างไว้ อ่าเราก็จะขึ้นแบบนี้ ก็ให้เลือกคำสั่งที่ คำสั่งที่สี่นะครับผม cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับผม อ่ากดอีกนะครับ อ่ากดอีก อ่าจนมันออกมาได้แบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าจากนั้นก็กดวางได้เลยครับ ปุ่มวางก็จะอยู่สีเขียวนะครับผมด้านล่าง ก็โอเคครับผม จากนั้นก็ออก ออกจากแฟ้มแฟ้มนี้ไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วเข้าไปที่แฟ้ม Collect Book Area ห้าสิบเอ็ด อ่า จากนั้นก็เหลือลง ไฟล์ จี ที เอ สาม กับไฟล์ Text ครับผม ให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนี้ไปเลยนะ ออกจากแอปนี้ไปเลยก็เข้าไปที่แอป จี ที เอ Img Tool ครับผม แอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับผม Play Store ก็มี กด Open img ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com Rockstar Game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าแล้วเข้าไปที่ไฟล์ แล้วเข้าไปที่ texdb จากนั้นก็เข้าไปที่ จี ที เอ สาม ดอท ไอ เอ็ม จี นะครับ อ่า กด select ไป จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่สองครับ add file อ่า จากนั้นก็ให้เลือกกดไปที่แฟ้มที่สองนะครับ อ่า กดจนมันออกมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม อ่า พอเป็นหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Collect Book Area ห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ Skin Model ครับ อ่า ให้เราติ๊ก .dff นะครับ อ่า พอติ๊กเสร็จก็กด select ปุ่มด้านล่างเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนี้ไปนะครับผม อ่า ก็เข้าไปที่แอป Txd tool นะครับผม อ่า ก็ ก็กดปุ่มสีชมพูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปบ้านด้านบน หัวมือนะครับผม ที่รูปบ้านหรือโฮมนั่นเอง กดไปรูปบ้านนะครับ อ่าโอเค กดเสร็จมันจะเป็นหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com ดอลลาร์ star game จี ที เอ เอส เอ นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่ txdb จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ สาม นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เราท่านผู้ชมกดติ๊กถูก ที่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับผม อ่า กดติ๊กถูกที่กรอบสี่เหลี่ยม จากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ อ่า จากนั้นก็กดปุ่มบวกสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่า ให้เลือกคำสั่งที่สองครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ อ่า ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ให้ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปบ้านนะครับ ในกรณีที่ใครไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ อ่า ถ้าเกิดใครขึ้นหน้าแบบนี้ก็ เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่แฟ้ม Mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด อ่า เข้าไปที่ Skin Model นะครับผม อ่า จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับผม จากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่าง อ่า จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเลือกคำสั่งที่สองครับ Overwrite ติ๊ก อ่า ติ๊กคำสั่งที่สองแล้วครับผม โอเค จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยครับ ก็โอเคนะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับการลง mod คนเหล็กบุกแอเรีย ห้าสิบเอ็ด นะครับผม อ่า ก็เป็นยังไงบ้างผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าถ้าถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อได้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ลง mod จี ที เอ ใหม่ๆของผมนะครับผมก็วันนี้มีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ